สมรรถภาพทางเพศเสื่อมลง เป็นเพราะว่าคุณกำลังออกกำลังกายหนักมากเกินไปครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผม ผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงความเจ็บปวดของสายออกกำลังกายแบบจริงจังครับ ว่าการออกกำลังกายหนักมากจนเกินไปเนี่ยนะผมอาจจะทำให้คุณมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของลิบิโดหรือว่าเกี่ยวเรื่องของความต้องการทางเพศ แล้วก็อาจทำให้คุณมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์แบบเขาเรียกว่า chronic คือแบบเป็นเรื้อรังได้นะผมซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยจะเกิดขึ้นจากอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้อมูลกันดีกว่าครับผมไปไปดูกัน
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในปัจจุบันครับมีนักกีฬาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายครับและคนที่สนใจเรื่องของการฝึก weight training การออกกำลังกายแบบจริงจังเนี่ยก็มีเยอะขึ้นมากครับแต่ก็มีคำถามหลังไมค์ที่แบบแอบซ่อนเข้ามาแล้วก็ถามโค้ชปูแน่นว่าโค้ชมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ น้องชายไม่ยอมแข็งตัวหรือว่าล่มปากอ่าว หรือว่ารู้สึกว่าไม่มีอารมณ์ทางเพศเลยครับปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นจริงนะครับผมในสังคมบ้านเราจริงๆเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่ประเทศไทยนะครับมันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับผมสาเหตุหลักๆเนี่ยมีอยู่ สาม อย่างด้วยกันครับอย่างแรกเลยคือคุณอยู่ในสภาวะ overtraining ครับแต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าผมจะพูดถึง overtraining syndrome นะครับ overtraining syndrome กับสภาวะ overtraining หรือว่าการออกกำลังกายหนักเกินไปเนี่ยนะผมมันมี stage ที่แตกต่างกันประมาณนึงครับ overtraining syndrome นะผมทำความเข้าใจก่อนนะนะครับคือสภาวะที่คุณทำตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือออกกำลังกายหนักกินน้อยไม่พักไม่ผ่อนนะผมทำตัวแบบง่อยๆโง่ๆอย่างเงี้ยนะครับคือแบบเหมือนฝึกหนักพยายามจะผอมอดอาหารนะครับทำให้ร่างกายเข้าสู่ความเครียดมากจนเกินไปทำให้คุณเข้าสู่สภาวะ overtraining syndrome ซึ่งจะมีผลต่อร่างกายของคุณหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ demotivate คือขันซึ่งแรงบันดาลใจทำให้คุณไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงทำให้คุณบาดเจ็บนั่นคือ overtraining syndrome ครับแต่สภาวะ overtraining คือการที่คุณออกกำลังกายหนักเข้มข้นเอาจริงเอาจังอย่างหนักหน่วงนะครับผมติดต่อกันทุกๆวันโดยที่คุณไม่มีการปรับโปรแกรมให้มีความเบาลงเลยครับปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่คุณฝึกหนักมากในทุกๆวันครับผมคือตัวของระบบประสาทของร่างกายของคุณเข้าสู่ความเครียดมากจนเกินไปครับผมมันอ่อนล้าลงนะครับอย่างที่สองคือการฟื้นตัวของร่างกายของคุณมันก็ลดลงครับฟังก์ชัน เกี่ยวเรื่องของเพศของเราครับผมเกี่ยวเรื่องของการสืบพันธุ์ครับเป็นฟังก์ชันแรกของร่างกายที่จะทำการลดลงถ้าเกิดว่าร่างกายของคุณเนี่ยมันเริ่มจะมีภัยนะครับถ้าเกิดว่ามันเริ่มที่จะฟื้นตัวไม่ทันนะครับเริ่มจะมีการเสียหายเกิดขึ้นนะครับผมในตัวของร่างกายเพิ่มขึ้นหรือว่ามีอาการอักเสบเพิ่มขึ้นในตัวของกล้ามเนื้อครับระบบการสืบพันธุ์ของเรามันจะเสื่อมสภาพลงก่อนเพื่อนเลยนะครับผมเนื่องจากว่าร่างกายต้องส่งสารอาหารแล้วก็ทำการฟื้นตัวในส่วนที่มันสำคัญมากกว่านั้นครับผมดังนั้นครับถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ฝึกหนักแบบหนักทุกวันแล้วเจอว่าอารมณ์ทางเพศมันลดลงว่ะนะครับสาเหตุหลักๆเลยครับคือคุณฝึกหนักมากจนเกินไปนั่นเองครับผมมาในเหตุผลข้อที่สองครับคือคุณฝึกประเภท endurance หรือว่าฝึกพวก cardio มากจนเกินไปครับไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬาสายอะไรหรือว่าชอบ cardio รูปแบบไหนครับการเดินชันการปั่นจักรยานการวิ่งจ็อกกิ้งการฝึกมาราธอนไตรกีฬาต่างๆเหล่านี้ครับผมมีผลทำให้ความต้องการทางเพศของเรามันลดต่ำลงแล้วก็ทำให้ฟังก์ชันเกี่ยวเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์มันแย่ลงครับผมผมมีงานวิจัยมานำเสนอครับเขาได้ทำการทดลองครับโดยเอากลุ่มของคนที่ออกกำลังกายแบบมาราธอนนะครับผมมาหนึ่งกลุ่มนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มที่ออกกำลังกายที่ไม่ใช่มาราธอนครับแต่ว่าทั้งคู่เป็นการฝึก cardio เหมือนกันครับผมในงานวิจัยนะครับค้นพบว่ากลุ่มที่ฝึกในรูปแบบของมาราธอนครับจะมีระดับของ libido score หรือว่าระดับของความต้องการทางเพศนะครับที่เขาไปทำการแบบเหมือนใส่คะแนนครับผมเกี่ยวเรื่องของความต้องการทางเพศเนี่ยนะครับในตัวของ research ตัวนี้นะครับลดลงกว่ากลุ่มที่ออกกำลังกายแบบปกติเนี่ยครับผมมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับผมดังนั้นครับในงานวิจัยนี้เลยมีบทสรุปว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ฝึก cardio ในรูปแบบของการฝึกมาราธอนหรือว่าฝึก cardio แบบในรูปแบบที่มันเนิ่นนานครับจะทำให้คุณมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของความต้องการทางเพศร่วมด้วยนั่นเองและในงานวิจัยยังค้นพบว่ายิ่งคุณมีประสบการณ์ในเรื่องของการฝึกมาราธอนนะครับนานมากเท่าไหร่เช่นถ้าเกิดว่าคุณออกกำลังกายในรูปแบบของการฝึกมาราธอนเนี่ยนะครับมาห้าปีนะครับเมื่อเทียบกับกลุ่มคนที่ฝึกมาราธอนมาหนึ่งปีครับพบว่ากลุ่มที่ฝึกมาราธอนมาห้าปีครับจะมีระดับของลิบิโดหรือว่ามีระดับของความต้องการทางเพศที่น้อยลงไปอีกครับผมน้อยกว่ากลุ่มที่ฝึกมาราธอนมาแล้วหนึ่งปีนั่นเองดังนั้นนะครับถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นสายที่แบบฝึก cardio แบบจริงจังแล้วเริ่มรู้สึกว่าความต้องการทางเพศของคุณมันลดลงรู้สึกว่าการมีเพศสัมพันธ์คุณมันแย่ลงครับผมให้ย้อนดูที่โปรแกรมการฝึก cardio ของคุณครับว่ามันเข้มข้นมากเกินไปหรือเปล่าครับมาในข้อที่สามครับผมก็คือการที่คุณไม่จัดการความเครียดของตัวเองนั่นเองครับถ้าเกิดว่าวันนี้ครับผมครับคุณเป็นคนที่ฝึกหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการฝึก cardio หรือว่าฝึก weight training ครับฝึกกันทิ้ง สองถึงสาม ชั่วโมงแบบนี้ครับและถ้าเกิดว่าคุณมีความเครียดเกี่ยวกับชีวิตของคุณร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของแฟนเรื่องของการเรียนเรื่องของการทำงานหรือว่าเรื่องของการเงินครับผมถ้าทั้งสองอย่างนี้มาควบรวมกันครับคือเรื่องของความเครียดนะครับกับเรื่องของการออกกำลังกายหนักครับผมทั้งสองอย่างนี้เมื่อมารวมกันครับจะทำให้ความต้องการทางเพศของคุณมันลดต่ำลงนั่นเองครับผมทั้งในเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะครับแล้วก็ทั้งในเรื่องของฮอร์โมนนะครับทำให้คุณนะครับมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์และทำให้อารมณ์ทางเพศของคุณเนี่ยนะครับมันลดต่ำลงอย่างมีนัยสำคัญเช่นกันดังนั้นถ้าเกิดวันนี้คุณมีความเครียดอยู่นะครับผมแนะนำว่าให้ไปจัดการกับปัญหาในชีวิตของคุณร่วมด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปแก้ปัญหาโดยตรงหรือว่าการ พักจากปัญหาเหล่านั้นนะผมนะครับเอาใจไปอยู่ห่างๆจากตัวของความเครียดของคุณนะครับหรือไปนั่งสมาธิฟังเพลงไปดูหนังไปเที่ยวอะไรแบบนี้ครับก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยนะผมสามารถลดความเครียดแล้วก็สามารถจัดการความเครียดของคุณในชีวิตของคุณได้นั่นเองเพราะงั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณฝึกหนักแล้วแล้วมีความเครียดร่วมด้วยครับผมไม่ต้องสืบนะครับยังไงความต้องการทางเพศของคุณมันลดต่ำลงแน่นอนอยู่แล้วครับและทั้งหมดนี้ครับทั้งสามข้อนี้คือเป็นสาเหตุหลักๆครับที่ทำไมการออกกำลังกายหนักของคุณครับทำให้คุณมีความต้องการทางเพศแล้วก็มีสมรรถภาพทางเพศที่มันลดต่ำลงครับในเมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะครับผมให้คุณย้อนกลับไปดูที่โปรแกรมของคุณนะครับให้ฝึกหนักนะครับผมและก็ต้องมีวันที่เบาด้วยนะครับเพื่อให้ร่างกายมีการฟื้นตัวที่ดีมากพอครับผมนะครับไม่ทำให้ร่างกายมีความเครียดมากเกินไปครับหรือถ้าเกิดคุณเป็นสายฝึก cardio นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่นักกีฬา endurance ไม่ใช่แบบพวกนักกีฬามาราธอนไม่ใช่นักกีฬาแบบไตรกีฬาพวกนี้ครับการฝึก cardio เนิ่นนานเกินไปก็มีผลทำให้คุณมีปัญหาเรื่องของสมรรถภาพทางเพศด้วยเช่นกันนะครับและอีกอย่างนึงเลยคือเรื่องของความเครียดครับความเครียดเราก็รู้มันอยู่นะครับถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ออกกำลังกายหนักแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความเครียดนะครับก็ทำให้คุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ด้วยเช่นกันดังนั้นนะครับทั้งสามอย่างนี้ถึงเป็นหัวใจหลักนะครับผมของการที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่แบบว่าโอ้โหซึมเศร้ารู้สึกว่าแบบเออชีวิตแม่งขาดสีสันเนื่องจากว่าคุณมีความต้องการทางเพศที่มันลดลงนั่นเองครับผมในเมื่อรู้อย่างนี้แล้วครับผมก็ลองไปปรับดูครับได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นด้วยกันนะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคนดีๆที่ผมจะนำเสนอทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ